ไม่บอกว่างั้นไม่อุ่น
ยืนนะใครนั่งไม่ได้ยืนเอานะมีที่จับอยู่นะครับกรุณาจับราวด้วย
อันนี้
อะไร TikTok ได้ไหม
ได้
ได้เนาะ
เฮ้ยเราพูดภาษานี่สไตล์พิเศษดิ
ยืน คนสวยต้องยืนใครสวยยืนเดินเข้าในผู้ชายมึงลุกให้ผู้หญิงยืนสิวะโอ้ยอะไรวะ เอ้านุกมึงใช่ผู้ชายอยู่เหรอผู้หญิงนั่ง
สูง180ยืนนะครับสูง150นั่ง
นั่งเลยนั่งเลยเอาน้องไข่น้องไข่น้องไข่นั่งเลยน้องไข่
น้องไข่หมวก
ไม่ไกลครับไม่ไกล2 ชั่วโมงเอง
โอ้โห
โอเคไปครับไป
พี่สิงห์ดูทัวร์จีนครับดูทัวร์จีน
ทัวร์จีน จีนห่อ
ขึ้นหลังคาได้ไหมพี่อย่าเลยครับอย่าเลยเดี๋ยวจะดราม่า
ขึ้นมาขึ้นมา
เดี๋ยวให้สุภาพสตรีนั่งก็ได้
สะพานเดี๋ยวมันจะกระโดด
เข้ามาเข้ามาเข้ามาผู้ชายลุกผู้หญิงนั่ง
แหมรถคันนี้ห่วงจังเลยนะ
พูดอย่างนี้เดี๋ยวหนูไปด้วยเลยนะ
คันอื่นไม่เห็นอินโฟมอย่างนี้เลย
เอาแล้วหาง่วงนอนเนาะ แดงอยู่แล้วเวลาคนทับอ่ะ เหมือนพี่ยินไงพี่ยินทำอย่างเงี้ยแล้วพี่ยินก็หลับแล้วแก้ม
ยังมีอีกไหมเอ่ยคนช้อปปิ้งอยู่
เวลาโดนอะไรแก้ม
เดี๋ยวเก็บบักเก็บ
โอ้ยรอก่อนรอก่อนรอก่อน
พี่
มันทำไมช้าจังเลยไอ้แก๊ป
พี่ ยังขาดบักเจี๊ยบ
อยู่ไหนอ่ะ
โอเคเดี๋ยวเราไปก่อนแล้วจะมีอีกคันหนึ่ง ยังเหลืออีกคนนึงนะ
ไปเลยปล่อยมันเดินตามมาก็ได้วิ่งตามมานะแก๊ปนะ
โอเคครับแก๊ปเปอร์เราไปอีกคันหนึ่งนะครับแก๊ปเปอร์นะครับ
ตกรถแล้วแก๊ปอ่ะ
พี่สิงห์ไงถือโทรศัพท์ไงนั่งเลยแม่นั่งเลยนั่งเลย
เห็นโค้ง
โอ้โหเขาเป็นสุภาพบุรุษมากครับ
นั่งเลยนะ
แคปได้เลยนะฮะแคปได้เลยครับ
พี่สิงห์ลองเอาโทรศัพท์ไปทางนู้นดู
<laughs> ก็เป็นวันหนึ่งที่เราได้พักผ่อนกันนะฮะหลังจากเราไม่ค่อยมีเวลากันเลย
ไลฟ์สดแล้วครับ
ไลฟ์สดครับคุณนุกครับ
พอดีว่าตอนนี้มีบางคนเขาน้อยใจเขาเครียดให้ผมครับ
ว่า
ผมไม่ไปนั่งรถด้วย
เออ
เขายังไม่คุยกับผมเลย
ใครครับใครครับ
บางคนนะครับเขาใส่หมวกหรอก
<laughs>
เขาไม่พูดกับผมเลย
อ๋อขึ้นรถตู้กันคนละคันกัน
ครับ
ก็เลยน้อยใจ
แล้วเราขึ้นไปถ่ายคลิปเขาก็หน้าบึ้งใส่เรา
เออ งอนเดี๋ยววันนี้ก็แบบ อันนี้เลย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
โอ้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  อุ้มลงน้ำเลยวันนี้ต้องอุ้มลงน้ำเลยนะ
ก็คงจะเราจะไปเล่นกันสองคนใต้เรือครับ
โอ้โห
ป้อนน้ำเขาหน่อยได้ไหมครับป้อนน้ำเขาหน่อยได้ไหม
ถ้าชอบซื้อก็ไปลำใหญ่เลยครับ
ไอ้วันนี้มี banana boat ไปคะเนี่ยว่าจะขี่ไปกับปายสองคน
<laughs>
ขี่เรือใบไปเนี่ย
มันนอกเจ็ตสกี
ฮะ
ระวังหัวนะครับ
อยากขี่ banana boat ไงเรือกล้วยไงไปกับปาย banana boat นี่เขาเรียกว่าอะไร
มันก็ต้องใช้เจ็ตสกีขับอยู่ดี
มันนอกใช่ไหม
นี่มันไม่ใช่ทัวร์จีนนะ
ครับ
ทัวร์ลาว
เรา
อยู่ขอนี้คง
โอ้ รถคันไหนจะไปเติมน้ำมันได้วะ
ประมาณ35 นาที
รถคันไหนจะเติมน้ำมันได้วะเอาไว้กัน เดี๋ยว
ใครจะไปเรือใบ
ถ้าไปเรือใบเหมือนเมื่อวานขวัญอุสามณีมาก็ไปเรือใบไฮโซหน่อยแต่ถ้าแบบตืดๆๆหน่อยก็ไปเรือ60คนเลยครับ
ไปเรือ60คนดีกว่าพี่ เรือใบไม่น่าจะรอดหรอก อ่ะทุกคนลง
ลืมมัดผมมาละ ลืมมัดผม
เจอฝั่งนี้เลยครับเดี๋ยวเขาจะแยกให้ว่าไปลำไหน
พี่เมื่อกี้ลำ
น่าจะอยู่ตรงนู้น นู่น
แจกแถวนะครับแจกแถวนะครับ
อ่ะน้องปลายถ่ายภาพนิดนึง ถ่ายเลยครับถ่ายเลยครับ
โอเคครับโอเคครับ
โอเคนั่นเดี๋ยวน้องกับปลายอยู่นี่นะ เดี๋ยวเขามารับตอนเย็น
แก๊ปกับออมแอมไม่มาเหรอ
แก๊ปเอาแอมตกรถอ่ะ อยู่นู่นน่ะ
อ๋อมาอีกคันนึงใช่ไหม
ยังไม่ยอมมา
พี่กิ๊กทำอะไร
ใส่รองเท้ามาผิดหรือเปล่า ใส่รองเท้ามาผิดไหม
มันเป็นแฟชั่นครับ
มันเป็นแฟชั่น ไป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  ไป โอเคไปไปไปขึ้นเรือเลยขอบคุณครับขอบคุณนะครับ ตกรถอยู่ เดี๋ยวรอคนนั้นด้วยแกปเปอร์ เราจะลงเรือกันไปที่ไหนครับคุณแอร์ครับ
ไปที่เกาะเฮครับ
ไปเกาะเฮกันนะฮะไม่รู้จะเฮหรือจะฮาหรือจะ ฟินเวอร์ก็ไม่รู้นะฮะ สวัสดีครับสวัสดีครับ แม่ขนาดเดินยังเดินเป็นคู่อะคิดดูเอาครับท่านผู้ชม <laughs> อันนี้เราไม่ได้เมคนะเขาเดินกันคู่กันจริงๆนะฮะ เหมือนจะพากจากกันไม่ได้เลยนะชีวิตนี้
พี่ขอถ่ายรูปหน่อยนะคะ
ถ่ายรูปเลยครับถ่ายรูปเลยครับ ไหนตรงไหนใครจะถ่ายให้อาถ่ายเอา
เรือลำใหญ่นะครับผมเรือลำใหญ่ถอดรองเท้าใส่กล่องนะครับ ใครใส่รองเท้าโรงแรมมาอย่าลืมเอาไปคืนนะ
ตลก
ไปครับไปครับ มาเด็กๆเด็กพาเด็กเข้ามา
โอ้นักท่องเที่ยวสวัสดีครับผม มาจากประเทศไหน
สุรินทร์นะ
สุรินทร์
Welcome to ภูเก็ตนะฮะฮัลโหล
ไปกับนุ๊กถ่ายรูปนิดนึงครับ ก็วันนี้บรรยากาศดีๆนะฮะเชิญชวนมาเที่ยวฮะที่ภูเก็ตนะครับ โอ้โห นะครับอากาศดีครับวันนี้
เรียบร้อยแล้วครับบอกแกเรียบร้อย
อ่ะออกมาครับออกมาครับคุณเจนนี่ฮะ เขาจะมีกล้องของเขาถ่ายอยู่ครับ
ก็พี่ฝ่ายแบบว่า
ก็มายืนตรงนี้สิ พี่เขารออ่ะไม่เห็นหรือไง ไปถ่ายไปเนี่ย
ถ่ายแล้วค่ะถ่ายเยอะแล้ว
รอแคปเปอร์นะรออีกคนนึงอ่ะ ใช่ตกรถ ไม่รู้ว่ามาคันไหนน่าจะสองคันนี้แหละ
มาเอาเกือบใส่เอาเกือบ
ร้อนร้อนร้อนพี่ร้อนร้อน ร้อน
อู้ร้อนมากเลยเมื่อกี้
สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ โอ้ my god
ข้างล่างมีห้องแอร์นะคะ
ข้างล่างมีห้องแอร์ โอ้ฝั่งนั้นมีอาหารการกินด้วย
มาเดียว ยังไม่มาค่ะ
อีกคนนึงกำลังมานะ
เดียวเข้าเกาะกิน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เข้าเกาะกินข้าวเลยค่ะ
มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวอันนี้ไปก่อนนะ
ขอแนะนำตัวก่อนนะคะเจนะคะ แล้วก็พี่ชานะคะ แล้วก็ กัปตันสานะคะ แล้วก็ดีเจคุณวิษณุนะคะ วันนี้ทีมงานเรานะคะใส่เสื้อสีม่วงแล้วก็สี
นิดนึงนะคะ
น้ำเงินนะคะจะช่วยดูแลบริการบนเรือนะคะหากท่านใดต้องการความช่วยเหลือยกมือได้นะคะ วันนี้นะคะเราก็ จะพาท่านไปเกาะเฮกะฮังบีชค่ะ ส่วนรายการนะคะ ก่อนที่เรือจะออกขอให้ทุกท่านนะคะ ใส่เสื้อชูชีพเพื่อความปลอดภัยนะคะ เดี๋ยวเรา รอผู้โดยสารท่านอื่นอยู่นะคะ ขอ inform นิดนึงนะคะ เรือลำนี้มีอยู่
อันนี้ที่นั่งพี่สิงห์นะจองแล้วนะ
สองชั้นนะคะ ด้านล่างจะเป็นห้องแอร์นะคะ
นั่นไง
สามารถนั่งได้นะคะ พักผ่อนได้นะคะหรือจะเป็นด้านหลังเรือ แล้วก็กาบเรือด้านหน้านะคะ มีที่นั่งด้วยค่ะ นอกจากนี้เรามีห้องน้ำสองห้องนะคะ ซ้ายขวานะคะ เรือลำนี้นะคะสามารถเดินได้นะคะ แต่ว่าตอนที่มีเรืออื่นผ่านไปผ่านมาก็กรุณาจับขอบไว้นะคะ แต่ว่าก็จะไม่ได้มีคนอะไรมากนะคะ
ข้างล่างมีห้องแอร์นะฮะเผื่อใครอยากไปนั่งห้องแอร์แต่ถ้าใครอยากเสพบรรยากาศก็ขึ้นมาดาดฟ้าครับ
ท่านใด สัมภาระนะคะ สัมภาระสามารถไว้ในห้องแอร์ได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเดินไปเดินมาจะได้ มีคนดูแลอยู่ในห้องนะคะ
พี่ครับเราใช้เวลาเดินทางกี่นาทีครับ
ใช้เวลาเดินทางประมาณ 30 นาทีจากที่นี่นะคะ
ว้าว งั้นเอากระเป๋าไปไว้ข้างล่างดีกว่าไป
ค่ะ ค่ะ ท่านใดที่ เดี๋ยวก่อนเรือออกนะคะ ช่วยเช็คความพร้อมเรื่องความปลอดภัยใส่เสื้อชูชีพนะคะ เจ้าหน้าที่จะบริการนะคะตลอดทั้งทริปค่ะ เราจะมีเครื่องดื่มนะคะ น้ำอัดลมผลไม้นะคะ แล้วก็จะเป็นน้ำดื่มนะคะ บริการตลอดเส้นทางค่ะ ไปแล้วนะคะหนึ่งลำนะคะ เราจะไปเที่ยวด้วยกันนะคะ ท่านใดต้องการจะร้องเพลงขอเพลงนะคะ ด้านหน้าได้เลยจ้ะ
ขอบคุณ FC จากใต้นะฮะ
เรือจะออกไป
ขอบคุณ FC ทุกคนนะครับ
ทางหน้าค่ะ เรือจะวิ่งไปด้านหน้านะคะ ทุกท่านนะคะอย่าลืม ทาครีมกันแดดนะคะ ท่านใดอยากอาบแดดก็ทาครีมกันแดดก่อนนะคะ กันแดดไม่ใช่กันดำนะคะ ก็ยังไงก็ดำ ค่ะ กลัวว่ากลับไปเดี๋ยวจะผิวจะแสบร้อนนะคะ กันแดดได้แต่ไม่ได้กันดำนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรือจะออกขอให้ทุกท่านนั่งประจำที่และรัดเข็มขัดนะคะ
เป็นไงคุณแก๊ปครับคุณแก๊ป
ขอให้ทุกท่านนั่งประจำที่ก่อนนะคะ
เป็นไงการขึ้นเรือครั้งแรกของคุณ
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีการเคลื่อนย้ายเรือนิดนึงนะคะ
เรืออะไรครับเรือพาย
ขอความกรุณานั่งกับที่นิดนึงนะคะ
วันนี้ล่ะ
เพราะว่าถ้าท่านเดินไปเดินมาเดี๋ยวจะโยก
แล้วพรุ่งนี้ต้องขึ้นวันต่อไปต้องขึ้นอะไรอีกนะ
ขึ้นเรือไปไหนครับ
เอาหลังจากกลับจากคอนเสิร์ตเมืองกาญอ่ะไปขึ้นอะไรอีก ขึ้นเครื่องบินครั้งแรกอีก
อันนี้เขาเรียกว่าเรืออะไรครับเนี่ย
สปีดโบ๊ท
สปีดโบ๊ท
ตอนนี้ใครอยากขอเพลงไทยนะคะ
เอาเลยเอาเฮ้ย ต้องแบบนี้ เออยาวไป โอ้ เออ เออเออยามีเต้นหน่อยยามี ไม่รู้ อยู่ห้องแอร์ข้างล่าง ไปนอนไม่รู้เนี่ยไอ้นี่เป็นคนอุ้ม ไม่ ขอบคุณครับขอบคุณครับ นั่งดิมานั่งดิ <laughs> ไปนั่ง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 
ยิปซีก็เหมือนอันล่ะ ยิปซีก็
ระวังระวัง ให้บายบายหน่อย
สวัสดีครับ เรือลำนู้นได้ยินไหม
เดี๋ยวพาลงไปดูนกปลายครับผม เอาไปวางไว้ตรงนั้นหน่อย เราจะลงไปข้างล่างห้องไปยังไงครับ ตรงนี้นะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศ สัญญาณชัดไหมครับ ตอนนี้ออกทะเลมาแล้วนะฮะ ได้สักระยะหนึ่งแล้วนะฮะ ถ้าเดี๋ยวสัญญาณเริ่มหายผมจะหยุดไลฟ์นะครับ ก็ฝากด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากมาเที่ยวภูเก็ตนะครับ ก็เรียนเชิญนะครับ เรียนเชิญนะครับ
โอเค เดี๋ยวลุกนะครับ
นี่แหละครับทุกคนเบื้องหลังของที่เขาลงรูปสวยๆไปก็มีแต่ผมนี่แหละครับถ่ายผมไม่อยากจะพูด
เพจไหนเพจไหนเพจไหน เพจไหนจะได้บอกเขาไปติดตาม
เพจ เขาบอกว่า ให้ไลน์หน้าเฟซตัวเอง
โอเคโอเค
พาเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย
โอเคได้ครับ ก็ตอนนี้ก็พาเที่ยวอยู่นะฮะ ตอนนี้ขอบคุณททท.ภูเก็ตด้วยนะฮะ
ครับผม
ที่
ต้องเที่ยว
ไม่ใช่
ททท
ททท.การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ขอบคุณนะครับอะไรกทท
ททท
ขอบคุณทททนะครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับที่พาพวกเราสิงห์มิวสิก มาเที่ยวในวันนี้นะครับผมเกาะอะไรนะ
เกาะเฮ
เกาะเฮนะ
เฮ
ขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยที่พาลูกกระไปมาสวัสดิ์
สวีทครับไม่ใช่สวัสด
สวัสดใช้คำว่าสวัสด
ก็นี้ลูกกระไปก็จะเล่นอยู่ใต้ท้องเรือกันสองคน ใครที่ผ่านไปเห็นก็พยายามหลับตานะครับเผื่อเห็นภาพที่ บาดตาและบาดใจ
ทำไมครับ
อะ
ทำไมครับ
อันนี้ไลฟ์สดแล้วครับ
ไลฟ์สดครับ
พวกเราจะทำ
16,000 ท่านครับตอนนี้
ลูกกันไปจะไม่เฟกนะครับเรื่องบางเรื่องหรือแต่ละเรื่อง
<laughs> อ่ะนุนตักนิดนึง เอาพูดไปเอาพูดไป
วันนี้เป็นวันที่มีความสุขมากๆครับ
<laughs>
อากาศก็เย็น แหงนหน้ามองฟ้าแล้วได้มองแล้วก็ได้หนุนตักคนที่พูดได้ว่าอยู่กับเรามาโดยตลอด มันช่างมีความสุขจริงๆมาเราก้มหน้ามาจุ๊บหน้าผากกันดิ
อะไรนะคะ โอ้ย
เย้
ทักทาย FC 16,000ท่านด้วยนะฮะ
บรรยากาศตอนนี้ไม่มีแดดนะครับผม
แต่อะไรครับ
มีแต่รังสี UV เต็มเลยตอนนี้ โคตรร้อนเลย
นี่แหละ
มองมาทางซ้ายมือเรา
นี่แหละฝรั่งเขาชอบอ่ะ
มองไปทางซ้ายมือเจอกล้องครับผมของน้อยโหน่งกับพ่อน้อยครับ ตอนนี้มันมีภูเขานะครับเอ้ยไม่ใช่วะ เอาเกาะเป็นเกาะนะครับ
ให้คุณนุกเล่าถึงว่าภูเก็ตเนี่ยมากี่ครั้งแล้วฮะ
ภูเก็ตนี่เรามาครั้งแรกใช่ไหมพี่
เอาพี่ถามนุกไงอยากให้นุกเล่าถึงว่า
อ๋อภูเก็ตจริงๆแล้วมาครั้งแรกครับ
นี่ครั้งแรกเลยเหรอฮะโอ้เป็นไงครับบรรยากาศความประทับใจ
ใช่ครับ
มีอะไรจากภูเก็ตไปบ้าง
แต่
แต่
โหมัน
อะไร
ได้บรรยากาศแต่ว่าภูเก็ตนี่ที่มาในวันนี้คือพิเศษมากยิ่งนะคือเรามากับคนที่เรา รู้สึกดีด้วยแล้วก็เราได้มานอนหนุนตักเขาท่ามกลางแสงแดดวันนี้ไม่ร้อนเลย มีความสุขมากครับ
คุณไม่ร้อน คุณไม่ร้อนใช่ไหม
ใช่
ผมร้อนเลยตอนนี้เนี่ย
คุณจับหัวผมได้ไหม
อ่ะ ให้น้องปายพูดนิดนึงเชิญชวนคนมาเที่ยวภูเก็ตนิดนึงนะฮะ
หาดสวยน้ำใสครับทะเลภูเก็ต วันนี้เรากำลังจะไปเกาะเฮกันนะครับสิงห์มิวสิก Made in ภูเก็ตกันทั้งค่ายนะครับวันนี้ยังไงก็ขอบคุณกททด้วยนะครับที่ให้โอกาสพวกเราได้มาท่องเที่ยวที่นี่ครับยังไงก็อยากจะเชิญชวนทุกคนมาท่องเที่ยวที่ภูเก็ตนะครับทะเลสวยมากๆเลยครับ
เดี๋ยวไปถึงเกาะเฮเดี๋ยวเราจะไลฟ์ให้อีกรอบนึง
เฮ้ย ถึงตอนนี้แล้วเราจะไล่อีกนะครับ
อ่ะนุกพูดไปอีกอ่ะ
ตอนนี้ผมอยากจะถามคุณว่าคุณ เลิกโกรธผมหรือยังที่ผมไม่ได้ไปนั่งรถตู้กับคุณ เพราะเมื่อเช้าเขาไม่คุยกับผมเลยครับ ผมถามเขาผมตามตื้อเขายังไงเขาก็ไม่คุยกับผมเพราะว่าผมน้อย
ทำไมอ่ะเป็นอะไรกันอ่ะ
เพราะผมไม่ได้ตื่นมากินข้าวด้วยวันนี้แล้วก็ไม่ได้มานั่งรถเดียวกันเขาก็หน้าบูดเลยไปดูในหน้า TikTok นุกก็ได้ไม่เชื่อถ้าไม่เชื่อ
อ๋อ เออ ใช่ไหม
หายหรือยังครับ
เขางอน วันนี้คุณต้องทำอะไรดีๆตอบแทนเขา
ไหนแม่เขาไม่พูดเลยแล้วเขางอน
<laughs>
<laughs> แต่ว่าตักผู้หญิงคนนี้ช่างนุ่มซะเหลือเกิน ไอ้คุณมาจับหัวผมทำไมเนี่ย ก็ไม่มีผู้หญิงคนไหนที่กล้าจับหัวนุกมีผู้หญิงคนเดียวนี่แหละครับที่เขาจับหัวนุกตลอดเวลา
คืนนั้นผมเห็นพี่ป๊อปจับหัวเขาอยู่ครับ
ผู้ชายนะผู้ชาย
เอาเหรอ
กระเทยอันนั้นน่ะ
เอา
ดูสิ
แม่
ดูสิทุกคนคิดว่าเขาเป็นไหมล่ะ
ดูท่านั่งซะก่อน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดี 17,000 คนด้วยนะฮะกำลังจะเข้า 18,000 ท่านแล้วนะฮะ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีค่ะเจอกันครับผมครับวันนี้นะครับ
แชร์ออกไปครับ
บรรยากาศครับผมกับบรรยากาศที่แบบ
แชร์ออกไปครับ
เป็นบรรยากาศรีแลกซ์หลังจากการทำงานนะครับผม
บอกแบบไม่ได้นะอ่ะ
ว่าผมดูดิ
มันเป็นบรรยากาศที่
เดี๋ยวเรา
บอกได้ว่า
เดี๋ยวเราเบิ่งอีกเลย
ชัดไหมครับถ้าไม่ชัดเดี๋ยวพี่สิงห์จะหยุดไลฟ์นะฮะบอกด้วยนะ
ชัดหรือเปล่า
ถ้าชัดเดี๋ยวก็จะไลฟ์ไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็ลงเรือมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะฮะ นุกปายนะฮะคู่จิ้น fever แห่งปีฮะ
เข้าสู่เกาะเฮนะครับ เดินทางจากฝั่งประมาณ 3 ไมล์
เฮ้ยไททานิกชัดๆนี่มันเรือไททานิก
นะครับตอนนี้
เอากอดพี่กอด เนี่ยไททานิก กอดเอวนี่โรสอันนี้ไอคนอยู่หน้านี่คือโรสนะเนี่ย ไอข้างหลังคือแจ็ค
ใช่ครับใช่ครับ
สลับกันหรือเปล่าวะสลับเพศกันนะเนี่ย เอาตรงนู้นใช่ไหมตรงนู้นถ้าแจ็คกับโรสต้องตรงนู้น เอาหัวเรือสิ ช่างภาพเตรียมครับช่างภาพเตรียมฮะ เสียงลมอาจจะพัดแรงนะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศแจ็คกับโรสนะฮะ ที่หัวเรือนะฮะ โอ้โห <laughs> รถกลางมือหน่อยรถโอเค ถ้าเสียงลมแรงก็ปรับโหมดหรี่เสียงลงเอานะฮะเพราะว่าลมในทะเลแรงมากนะครับ นี่ ช่างภาพหยิบภาพนิดนึงครับ โอกาสอย่างนี้เราไม่ได้เห็นบ่อยๆนะฮะ <laughs> โรสกับแจ็ค
อย่างเงี้ย กางแขนกางแขนกางแขนอย่างเงี้ย แล้วก็ไปแขนมา
เค็มอยู่แล้วน้ำทะเลนะฮะ อ๋อมะขามสุดหล่อมาแล้วฮะน้องมะขามนะครับ เป็นไรครับคุณป๊อปครับ
ตอนนี้เป็นเกาะโหลนนะครับผมเรากำลังเดินทางผ่านเกาะโหลนนะครับผมตอนนี้นะครับบรรยากาศดีมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
เกาะโหลน
เกาะโหลนครับเกาะโหลนครับ
มีคนอยู่ด้วย
สวัสดีครับ
เขาอยู่ฝั่งนู้นครับคุณป๊อปครับ เขาไม่ได้อยู่ฝั่งเราครับ
ข้างหน้านะครับผมเป็นเกาะเฮนะครับผมที่เรากำลังเดินทางไปตอนนี้เราออกจากฝั่งมาประมาณ
อ๋อใกล้ถึงแล้ว 10 กว่านาทีแล้ว
5กิโลแล้วครับผม 10 กว่านาทีนะครับตอนนี้กำลังประมาณ1 ชั่วโมงนะครับ ทางยาวๆไปครับผมวันนี้ ถือว่าท้องฟ้าก็แจ่มใสถือว่าเป็นใจให้พวกเรามากนะจ๊ะวันนี้นะจ๊ะ โอ้โห
โอเคครับเดี๋ยวพี่สิงห์ขอหยุดไลฟ์สดไว้แค่นี้ก่อน
จับดีนะจ๊ะ
เดี๋ยวไปถึงเกาะเฮพี่สิงห์จะไลฟ์บรรยากาศให้ชมอีกรอบนึงแล้วกันนะครับ เก็บแบตไว้ก่อนก็ตอนนี้ไม่ได้เอาแบตสำรองมาเลยนะครับ แล้วก็หวังว่าที่เกาะเฮจะมีสัญญาณ Wi-Fi นะฮะ
ดีครับดีครับ
สวัสดี FC เกือบ 20,000 ท่านครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวเจอกันที่เกาะเฮ